อืม ไม่มีทางเข้าเลย วันนี้ปลามังกรถูกหน้าร้านพี่โรจน์มีมังกรเขียวพันหกนะครับ มี อาร์ ที จี มีไฮแบ็ก มีอยู่สามสายพันธุ์นะครับ มีเขียว มี อาร์ ที จี แล้วก็มีไฮแบ็ก ไซส์ขนาดปลาประมาณห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วโดยประมาณ อาร์ ที จี ไฮแบ็ก เคยถามอาทิตย์ที่แล้ว สองพันห้าร้อย นะครับ ราคาน่าจะอยู่ใน rate เดียวกันใกล้เคียงกันตรงนี้เนาะ ถามราคาให้แล้วนะครับ ไฮแบ็ก อาร์ ที จี อาทิตย์นี้ก็ยังคงราคา สองพันห้าร้อย เท่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มีใบ cer ครบหมดนะ